Google Pixel เจ็ดเอ เผยภาพเรนเดอร์ชูจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังคู่และชิปเซ็ต Tensor รุ่นเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้ Motorola เอ็กซ์ สี่สิบ Pro เผยภาพเรนเดอร์รุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง พร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ กล้องหน้า หกสิบ ล้านพิกเซล สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลายคนน่าจะชื่นชอบโทรศัพท์มือถือ Pixel ในรุ่นของ A ต่อท้ายนะครับ เพราะมักจะมาพร้อมกับราคาที่วางจำหน่ายที่ไม่แพง เข้าถึงได้ง่ายและสเปคเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน รวมถึงกล้องถ่ายภาพนะครับที่จัดเต็มในเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ ไม่แพ้รุ่นพี่ เลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าเร็วๆนี้จะมีโทรศัพท์มือถือ Pixel เจ็ดเอ รุ่นใหม่ล่าสุดออกมาให้เห็นกันด้วยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับได้มีภาพเรนเดอร์แบบชัดๆเลยในทุกมุมมองของโทรศัพท์มือถือ Pixel เจ็ดเอ ถูกปล่อยออกมา โดยจะมีให้เห็นในเรื่องของดีไซน์นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นการเจาะรูบนด้านบนนะครับ ตรงกลาง ขอบของตัวเครื่องเป็นลักษณะเหลี่ยมมนนะครับ โดยจะมาพร้อมกับสัดส่วนที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ และมีขนาดที่ คล้ายๆกับรุ่น Pixel หกเอ อยู่พอสมควร ส่วนที่ด้านหลังนะครับของตัวเครื่องจะมาพร้อมกับเทปโมดูลกล้องที่พาดเป็นแนวยาวขวางของตัวเครื่องบริเวณด้านบนนะครับ จะให้กล้องหลังมา สอง ตัวแล้วก็ไฟแฟลช แอล อี ดี หนึ่ง ตัวนะครับ ทางด้านของสเปค Pixel เจ็ดเอ นั้นยังไม่มีข้อมูลถูกปล่อยออกมาอย่างแน่ชัด แต่มีการคาดการณ์ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะใช้หน้าจอที่ผลิตโดย Samsung ซึ่งคาดการณ์ว่าความละเอียดจะอยู่ระดับ Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ชิปเซ็ตเป็น Tensor ที่ทาง Google พัฒนาขึ้นมาเอง โดยคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวให้เห็นกันอย่างเป็นทางการในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสาม แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นนั้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะนั้นถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับ หลังจากที่มีเบาะแสมาสักระยะหนึ่งสำหรับโทรศัพท์มือถือเรือธงตัวใหม่จากค่าย Motorola ในตระกูล X Series อย่าง Motorola เอ็กซ์ สี่สิบ Pro ที่ล่าสุดนะครับมีการปล่อยภาพเรนเดอร์ตัวแรกออกมาให้เราได้ชมกันแบบชัดๆแล้ว Motorola เอ็กซ์ สี่สิบ Pro นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอที่บางเฉียบลงโค้งทั้งสองด้าน พร้อมกับเจาะรูกล้องหน้าเอาไว้ตรงกลางเล็กๆอยู่ด้านบนนะครับ และมีฝาหลังที่มีลักษณะลงโค้งเช่นเดียวกันด้วย โดยติดตั้งกล้องหลังมา สาม ตัว แล้วก็ไฟแฟลช แอล อี ดี หนึ่ง ดวงครับ และสเปคของ Motorola เอ็กซ์ สี่สิบ Pro คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว พร้อมกับมาตรฐาน เอช ดี อาร์ เท็น Plus บนตัวเครื่องนะครับจะมีการระบบป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกแปด และจะมีชิปเซตเป็น Snapdragon แปด Gen สอง จับคู่กับ RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว หกสิบแปด วัตต์ ในส่วนของกล้องหลังนั้นจะมีเลนส์หลักคือเลนส์ main นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้าง ห้าสิบ ล้าน และ Telephoto สิบสอง ล้านพิกเซล ประสานกับกล้องหน้าที่ให้มาเยอะมากๆถึง หกสิบ ล้านพิกเซล บนระบบ Android สิบสาม ครอบทับด้วย MIUI สี่จุดศูนย์ อย่างไรก็ดีไม่มีข้อมูลเปิดตัวของ Motorola เอ็กซ์ สี่สิบ Pro ออกมาในตอนนี้นะครับ เพราะนั้นถ้ามีเบาะแสมากกว่านี้เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย